สามีฝรั่งสั่งรื้อประตูทั้งชั้นล่างและชั้นบน แม้ความคิดนี้จะไม่ค่อยลงรอยกับภรรยาก็ตามแต่นะคะ วันนี้ช่างนะคะได้ walk in เข้ามาแล้วก็ทำการเปลี่ยนกระจกนะคะ ทั้งชั้นบนและชั้นล่างของบ้านพลอยทั้งหมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ จริงๆเนี่ยช่างเนี่ยได้มีการมาวัดกระจกหรืออะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเพียงแค่ว่าพลอยไม่มีโอกาสได้ถ่ายให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะ วันนี้ก็ถือว่ามาถ่ายให้พี่ๆได้รับชมกันเลยนะคะ อันนี้คือเป็นช่างอลูมิเนียมค่ะ ก็คือพี่คนรู้จักของพลอยนะคะ ก็คือให้พี่เขามาติดตั้งให้ค่ะ วันนี้พี่ชายของพลอยนะคะ ก็มากับคุณพ่อค่ะ ก็ธุรกิจของบ้านเขานั่นแหละค่ะ พี่ๆค่ะ ก็เลยให้เขามาทำให้ ราคาดีย่อมเยามากๆนะคะ สามีถึงชอบชอบอยากเปลี่ยนนะคะ เนื่องจากที่พลอยเนี่ยทำคลิปไปแล้วใช่ไหมคะ บอกว่าทำไมถึงอยากเปลี่ยนประตูนะคะ ก็คือพลอยขอพูดสั้นๆเนาะค่ะเนาะก็คือคลิปนี้นะคะ ก่อนหน้านั้นกระจกเดิมของบ้านนะคะ บ้านพลอยเนี่ยเป็นบานแขวนค่ะ บานแขวนสวยก็จริง ไม่มีรางก็จริงแต่ฝุ่นเข้าค่ะ แล้วก็แมลงเข้าแล้วก็มีช่องโหว่นะคะ เวลาที่เราเปิดแอร์เนี่ยแอร์ก็จะออกค่ะพี่ๆค่ะ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่สามีพลอยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ มันสวยมากๆพี่ๆมันเป็น modern แต่ข้อเสียของเขาก็คืออย่างที่พลอยบอกไปเลยนะคะ แล้วพลอยเนี่ยก็เลยมาปีนี้พลอยอยู่บ้านมาเกือบสองปีแล้วนะคะ จะเข้าปีที่สามก็เลยขอมา renovate บ้านนะคะ สามีก็เลยเปลี่ยนกระจกนะคะ ทั้งด้านบนด้านล่างทั้งหมดเลยค่ะ แต่ไม่ใช่หน้าต่างนะคะ เป็นประตูค่ะพี่ๆคะจากประตูบานแขวนตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นมีรางค่ะพี่ๆ พี่ๆเห็นไหมคะ มันจะมีรางแล้วเราก็จะใส่เน็ตกันยุงหรือว่ามุ้งลวดกันยุงนั่นเองค่ะ แต่ว่าบ้านพลอยไม่ได้ใส่พวกเหล็กดัดหรืออะไรนะ เพราะว่าพลอยไม่ชอบค่ะพี่ๆคะเหล็กดัดอะพลอยไม่เคยคิดจะติดเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ดีเพราะว่ามันกันขโมยขโมยอย่างนี้เนาะมันก็ดีแต่ว่าพลอยไม่ชอบนะคะพลอยก็เลยไม่ใส่ก็คือใส่แค่มุ้งติดกันยุงนะคะ พี่ๆคะอันนี้ก็คือถอดออกเลยทั้งล่างทั้งบนนะคะ แล้วก็นี่แหละสามีพลอยแล้วพลอยเสียดายกระจกอันเก่ามาก มันเป็นเรื่องที่พลอยกับสามีไม่ค่อยจะลงรอยกันค่ะพี่ๆค่ะ เพราะว่าพลอยเนี่ยไม่อยากให้สามีจ่ายเงินเยอะนะคะ คือไม่อยากให้หมดเยอะ เพราะว่าประตูอันเก่าเนี่ยมันก็ยังดีอยู่ แต่ว่าสามีบอกว่าดีก็จริง แต่เธอฟังฉันนะว่าฉันน่ะกลัวว่ามาลงมาแรงหรือยุงเยิงอะไรจะเข้ามา คือฉันน่ะไม่อยากให้บ้านเราเต็มไปด้วยพวกแมลงสัตว์อะไรแกก็พูดไปของแกนะคะพี่ๆค่ะ <laughs> เราก็เป็นภรรยาก็รับฟังค่ะ แล้วก็โอเค มาตกลงความคิดเห็นกันว่าเออเธอมีความคิดเห็นอย่างนี้ ฉันมีความคิดเห็นอย่างนี้นะคะ ก็คือสรุปนะคะ ก็ได้เปลี่ยนค่ะพี่ๆก็ตามใจสามีเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าก็เป็นเงินสามีสามีจ่ายตรงนี้เพราะว่าสามีบอกว่าฉัน happy ที่จะเปลี่ยนมากๆ เพราะว่าฉันรู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยมันอยู่ในป่าแล้วมันมียุงนะคะ แล้วฉันไม่ชอบเนาะแล้วพอใส่เน็ตกันยุงเนี่ยมันก็จะช่วยได้เยอะพวกมาลงแมลงไม่ใช่แค่ยุงอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆค่ะ พอเรามาฟังเหตุผลของสามีแล้วแล้วเราก็เลยเปิดใจรับฟังตรงนั้น เราก็เออโอเค ติดมุ้งลวดมันก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเราก็จะได้แบบป้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆเพราะว่าช่วงนี้แมลงบ้านพลอยเยอะมากๆนะคะ ก็ตามใจสามีเลยเนาะพี่ๆไม่ขัดเขาหรอกค่ะพี่ๆค่ะอันนี้ก็ประตูเก่าเนี่ยก็เอาออกเลยนะคะ ประตูเก่าผู้รับเหมานะคะ ใส่ให้เราดีมากเกรดโอเคเลยนะพี่ๆอันนี้ไม่ได้ว่าผู้รับเหมาบ้านพลอยนะคือเขาใส่ประตูให้ให้แพงกว่าอันนี้อีกนะพี่ๆจากกระจกจากอะไรแล้วเนี่ยคือมันหนามากๆนะคะหนากว่าไอ้นี้อีกนะพี่ๆแต่เราก็ต้องจำใจถอดเอาออกนะคะเพราะว่าเราต้องใส่รางแล้วก็มีมุ้งลวดกันยุงเนาะทีนี้อันกระจกอันเก่าเนี่ยไปไว้ไหนพลอยจะเอาไปไว้หลังบ้านค่ะเผื่ออนาคตเนี่ยเราได้ทำบ้านนกนงนกดาวอะไรอย่างนี้ไว้อยู่กลางทุ่งนงทุ่งนาเออเราก็จะได้ใช้ประโยชน์ก็จะได้ประหยัดเงินไปไม่ต้องไปซื้อเขานะคะแค่ติดตรงติดตั้งอะไรอย่างนี้ให้จบเรียบร้อยนะคะของทุกชิ้นนะคะพลอยก็จะขนไปไว้บ้านยายค่ะพี่ๆค่ะช่วงนี้อะไรก็ทุกอย่างก็ขนไว้บ้านยายหมดนะพี่ๆเอออะไรที่ไม่ใช้แต่ว่าก็เก็บเป็นระเบียบนะคะบ้านคุณยายพลอยเสร็จแล้วข้างบนนะคะก็เพิ่งใส่ซิลิโคนไปนะคะตรงช่องวงช่องโหว่นะคะอันนี้คือคุณพ่อของช่างก็มาทำนะคะคุณพ่อของช่างนี่นะคะเก่งมากพี่ๆแกแบบทำคนเดียวแกก็ทำได้นะหนูเห็นแกทำอย่างนี้นะคะอันนี้ประตูนี้แกก็ทำคนเดียวรวดเร็วทันใจจริงๆค่ะเดี๋ยวเน็ตกันยุงเนี่ยจะมาอีกทีเนี่ยวันจันทร์นะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวหนูจะมาถ่ายพี่ๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็อันนี้ค่ะอันนี้คืออันเก่า original นะคะกำลังถอดออกค่ะคุณพ่อช่างก็ถอดออกก่อนนะคะอันเก่าเนี่ยหนามากๆผู้รับเหมาบ้านพลอยเขาใส่ให้อันดีและหนานะอันนี้คือไม่ได้ว่าเขานะพี่ๆแต่ว่ามันเป็นช่องโหว่ค่ะพี่ๆเนื่องจากว่ามันเป็นบานแขวนแล้วบานแขวนมันสวยก็จริงบ้านโมเดิร์นอะสวยหมดแหละพี่ๆแต่มันยังไม่ตอบฟังก์ชันเราทั้งหมดนะคะเราก็ต้องมาแก้เนาะเออเพราะว่าเราก็ตามที่เอาตามฟังก์ชันของเราแล้วกันว่าเราใช้งานมันถูกจริตเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเสียดายมากนะพี่ๆอันเนี้ยคือกระจกมันหนามากๆเลยนะคะผู้รับเหมาบ้านพลอยเขาใช้กระจกเกรดดีนะพี่ๆไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ไม่ดีเนาะอืออันนี้ก็ต้องถอดออกนะคะบ๊ายบายพี่ๆค่ะเอาจริงๆพลอยชอบกระจกแบบนี้นะแต่เวลาเราเปิดแอร์หรือเปิดอะไรอย่างเงี้ยคือฝุ่นมันชอบเข้ามาแล้วแอร์มันก็ออกเนาะเพราะว่ามันมีช่องโหว่ตรงตรงบานเลื่อนนะคะพี่ๆค่ะอันนี้แหละก็ต้องถอดออกนะคะไม่อยากเอาออกเลยมีปัญหากับสามีเรื่องนี้บ่อยมากนะพี่ๆแต่เรื่องไม่ลงรอยกันนี่บางเรื่องมันก็เป็นธรรมดาแหละค่ะคนเราอยู่ด้วยกันผัวเมียเนาะค่ะเนาะจะไม่ให้ทะเลาะกันไม่ให้มีอะไรไม่ลงรอยเป๊ะเวอร์ทุกอย่างมันก็ไม่ใช่อ่ะพี่ๆค่ะถ้ามีอย่างนั้นนะโอ้ยพอจะขอกราบเช้าเย็นเลยนะคะถ้าเห็นคู่ที่แบบไม่เคยทะเลาะกันเลยอะไรนี้มันก็จะโอเวอร์ไปหรือเปล่านะคะคนเฮาอยู่น้ำกันมันก็สิต้องมีบางเรื่องแหละที่บ่บ่ถูกจริตกันเนาะพี่น้องค่ะขนาดเฮาออกมาจากคนเดียวกันนะพ่อแม่เดียวกันยังทะเลาะกันยังบ่เข้าใจกันอันนี้ผัวเขาเป็นพายพอกับบ่แม่นเดียวกันแม่กับบ่แม่นเดียวกันมาอยู่นำกันซื่อๆนี่แม่พี่ๆค่ะเออมันก็ต้องมีทะเลาะกันมีบ่เข้าใจกันบางเรื่องแต่ตอนนี้ก็เข้าใจกันแล้วนะคะพี่ๆค่ะอันบ่เข้าใจกันนี่เว้าพ่อแบบได้แต่หัวเด้อพี่ๆเพราะว่าเวลาเล่าเว้ายามใดเรื่องประตูหน้าต่างนี่พ่อยสิขัดเล่าตลอดนะคะพลอยนี่จะไม่ค่อยไม่ค่อยไปตามน้ำกับแกพลอยจะเปลี่ยนเรื่องพูดไปและแกก็จะไม่หยุดพูดนะคะพี่ๆจนครั้งนี้แหละค่ะได้มาเปลี่ยนเออนี่แหละก็เลยได้มานั่งคุยกันแบบจริงจังนะคะว่าเหตุผลที่เราจะต้องเปลี่ยนน่ะมันเป็นเพราะอะไร เราก็เลยเออแม่นโอเค ถ้าเธอเว้าว่าจังสันจังซี่ฉันก็เข้าใจ ฉันก็พยายามที่จะฟัง ก็เลยได้เปลี่ยนค่ะพี่ๆสำหรับตัวพลอยกับสามีนี่ไม่ได้มีอะไรเลยนะพี่ๆแต่ว่าเราอยู่ด้วยกันเนี่ยบางเรื่องนี่มันบ่เข้าใจกันเนี่ยเขาก็ธรรมดาเนาะบ่แม่นแต่ว่าแต่ผัวฝรั่งดอก ผัวไทยผัวแขกผัวอีหยังก็ตามแต่คนเราอยู่ด้วยกันเนาะมีพี่ๆค่ะ มันก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์หรือ relationship ที่มันเป๊ะเวอร์ไปทุกอย่างเนาะจ้ะ <laughs> เออมันก็ต้องมีแน่แหละที่ว่าอันอันบ่เข้าใจกัน อย่างเช่นเรื่องประตูนี่เอ้ยเนี่ยแหละค่ะพี่ๆค่ะมาอัปเดตกัน อันนี้คุณพ่อเราก็สิกำลังสิใส่อันใหม่ได้เลยบัดนี้ เราใส่อันใหม่บัดนี้อันใหม่มันสิเป็นจังไดมันก็บ่ได้สวยคืออันเก่าดอกพี่ๆค่ะ แต่มันก็ดูดีมันก็โอเคนะคะเออมันก็งามอยู่ค่ะพี่ๆค่ะอย่าว่าบ่งาม เพราะว่าเฮาก็ให้มันตอบฟังก์ชันของเฮาเนาะอันบางเทื่อนี่ของงามก็มันบ่ตอบฟังก์ชันการใช้งานของเรา เราก็ต้องเอาที่มันแบบเราก็เน้นคุณภาพนะพี่น้องคะบ่ได้เน้นปริมาณอีหยังมากมายหนูก็ต้องจะยอมเสียสละตรงนั้นไป เอาความสวยลดลงแต่เอาสิ่งที่มันตอบฟังก์ชันหรือการใช้งานของเราจริงๆไหมคะพี่ๆคะนี่แหละค่ะ มาทายให้พี่ๆได้เห็นกันว่าหนึ่งวันกับพลอยนี่เกิดอะไรขึ้นบ้างทำอะไรบ้างอ่าเพิ่นกำลังสิเอาไปใส่แล้วได้อันใหม่นี่คุณพ่อเพิ่นก็ยกไปค่ะเออคุณพ่อสั่งยกไปค่ะ ยกไว้ใส่อันใหม่กับอันเก่านี่มันก็สิมีความแตกต่างกันค่ะ อันเก่านี่มันก็สิเป็นมีมิติสวยมากกว่านี้นะคะ แต่อันอันใหม่นี่คือเขาก็ทำแบบง่ายๆเนาะหนูก็ติดตั้งแบบง่ายๆนี่แหละพี่ๆเอ้าบ่เป็นหยังดอกเสียเงินก็บ่เป็นหยังนี่สองหมื่นห้าสำบายใจแล้วสามีพ่อย <laughs> สองหมื่นห้าทั้งสามบานสี่บานนี่ล่ะพี่ๆเอ้ยรวมเน็ตกันยุ่งนั่นนู่นนี่แล้ว เป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆ มันอาจจะไม่สวยเท่าอันเก่าแต่มันก็โอเคค่ะมื้อนี้ก็มาอัปเดตกันประมาณนี้ค่ะพี่ๆ ให้ได้เห็นกัน พี่ๆ มีความเห็นจังใดก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้มาแชร์ให้กันฟังนะคะว่าพี่ๆ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับวิดีโอนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอที่มาอัปเดตกันผ่านช่องนี้นะคะ พี่ๆค่ะเป็นกำลังใจให้หนูเนเด้อพี่ๆเอ่ยสำหรับ อี พี นี้ลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบายจ้า จุ๊บๆ